Happy Birthday นะจ๊ะน้องรัก
พี่มิวซื้อของแพงๆแบบนี้ให้เธอได้ยังไง ของพวกนี้มันควรเป็นของฉันสิ
ฉันจะฟ้องพี่มิว
ก็ลองดูสิ โอ๊ย พี่มิวช่วยหยกด้วยค่ะ
แฟนพี่นั่นแหละที่ทำร้ายตัวเอง
บีมหยกเขาจะทำร้ายตัวเองทำไม
จริงค่ะพี่มิว น้องสาวพี่คงจะรังเกียจหยก
น้องดาววีคิดสมาย
นี่ เธอคือน้องสาวของพี่มิวใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอ
ก็ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่จะมาบอกว่าให้เธอเลิกยุ่งกับพี่มิว
ฮะ ให้ฉันเลิกยุ่งกับพี่ชายตัวเองเนี่ยนะ นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันก็เป็นแฟนพี่มิวไง เธอรู้ไหมว่าแฟนฉันไม่มีเวลาให้ฉันเลย เพราะมัวเอาเวลามาอยู่กับเธอนี่แหละ
พี่มิวก็ไม่ได้บ่นอะไรฉันเลยนะ แล้วอีกอย่างฉันก็ไม่ได้บังคับอะไรเขาด้วย
ก็เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงต้องมาอยู่ที่นี่ คนอย่างพี่มิวเขาไม่กล้าบอกเธอหรอกว่าเขารำคาญเธอแค่ไหน ฉันก็เลยต้องเป็นคนดี อาสามาบอกให้แทน รู้แล้วก็จำใส่สมองไว้ด้วย
อะไรของเขาวะเนี่ย
อะไรเนี่ยบีม ทำไมทำหน้ามุยแบบนั้นล่ะ
พี่มิว มีอะไรจะบอกหนูไหม
อะไร ก็ไม่มีนะ
ไม่มีพิรุธนะสิไม่ว่า นี่ พี่มีแฟนแล้วเหรอ
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร ใช่ พี่มีแฟนแล้ว เขาทั้งน่ารัก แล้วก็นิสัยดีมากเลยนะ
จริงเหรอ
เอ้า จริงสิ ทำไมถามแบบนั้นล่ะบีม
ก็วันนี้แฟนพี่เขาเข้ามาทักหนูนะสิ
จริงเหรอ แล้วเป็นไง น่ารักใช่ไหมล่ะ
วิน่ารักกับผีอะไรล่ะด่าหนูชอดๆเลย
เฮ้ย มั่วแล้ว แฟนพี่เขาจะไปด่าแกทำไม เขานิสัยดีจะตาย เขาด่าคนไม่เป็นหรอก
ตาถ่วงจริงเลยพี่ฉัน เอางี้ละกัน วันเกิดหนู พี่พาแฟนมาแนะนำให้หนูรู้จักหน่อยสิ
ได้สิ น้องรัก
ที่รัก ไม่น่าพาหยกมากินอะไรแพงๆแบบนี้เลยหยกว่ามันเปลืองตังค์นะคะ
โถโยกไม่เป็นไรหรอกนะพี่อยากให้แฟนพี่ได้กินแต่ของดีๆนี่แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
หืมหยกนี่โชคดีจริงๆเลยที่มีแฟนแบบพี่มิ้ว
พี่ก็โชคดีเหมือนกันที่มีหยกเป็นแฟน
พอได้แล้วพี่มิ้วชมกันไปชมกันมาหยกเขินจะแย่แล้ว
ก็ได้ก็ได้ เอออีกไม่กี่วันก็จะถึงงานวันเกิดน้องสาวพี่แล้ว หยกไปด้วยกันนะ พี่จะได้แนะนำหยกให้น้องสาวรู้จัก
ก็ได้ค่ะ
ไปเรารีบไปกันเถอะฝนใกล้จะตกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไป นี่ไงล่ะบีม หยกแฟนพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นผู้หญิงที่สวย แล้วก็น่ารักมาก
แหมพี่มิวก็เลิกชมหยกได้แล้ว
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าคนที่บีมเจอไม่มีทางใช่หยกหรอก เออบีมพี่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์บีมด้วยนะ
หึ อะไรหรอพี่มิ้ว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่มา Happy Birthday นะจ๊ะน้องรัก
อุ๊ย นี่พี่ไปแอบซื้อมาตอนไหนเนี่ย
ถ้าบอกแล้วมันจะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ อ่ะ
หืมขอบคุณนะคะพี่ชายสุดที่รัก
ออกอาการขนาดนี้ถูกใจละสิ
ไม่
เอ้า
ไม่ถูกใจก็บ้าแล้ว
โถเอ้ยเด็กคนนี้นี่
ที่รักคะ
อะไรเหรอโยก
คือหยกลืมโทรศัพท์ไว้ที่รถนะคะ ที่รักช่วยไปเอาให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้สิ เดี๋ยวพี่มานะบีมกินกันก่อนได้เลย
ค่ะ ทำอะไรอ่ะ
พี่มิวซื้อของแพงๆแบบนี้ให้เธอได้ยังไง ของพวกนี้มันควรเป็นของฉันสิ เพราะฉันเป็นแฟนพี่มิวนะ
เฮ้ย แฟนก็ส่วนแฟน น้องก็ส่วนน้องสิ นี่ เธอหัดแยกแยะบ้างนะ
ทำไม เป็นน้องแล้วไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าฉันได้แต่งงานกับพี่มิวเมื่อไหร่ ฉันจะให้พี่มิวไล่เธอไปอยู่ที่อื่นซะ
เธอคิดว่าพี่มิวจะเชื่อคำพูดของเธอเหรอ
แน่นอน พี่มิวเขารักฉัน เขายอมทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างนั่นแหละ
เธอนี่มันเกินเยียวยาจริง
เอามานี่นะ
อะไรของเธอเนี่ยพี่มิวเขาจะให้ฉันนะ
โอ๊ยพี่มิว ฉันจะเอามา ปล่อยสิ
หยก พี่หาโทรศัพท์หยกไม่เจออะ
ฉันจะฟ้องพี่มิว
ก็ลองดูสิ โอ๊ย พี่มิวช่วยหยกด้วยค่ะ บีมจะทำร้ายหยก ช่วยหยกด้วยค่ะพี่มิว
หยก หยก หยกไปไรหยก
ก็น้องสาวพี่นะสิคะ ไม่ชอบหยก ก็เลยทำแบบนี้
บีม นี่ถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันเลยเหรอ
อะไรพี่มิว พี่ไม่ต้องมามองหนูด้วยสายตาแบบนั้นเลยนะ พี่น่าจะรู้นิสัยหนูดีที่สุด แฟนพี่นั่นแหละ ที่ทำร้ายตัวเอง
ไม่จริงนะคะที่รัก บีมนั่นแหละที่ก้าวร้าวใส่หยก
บีม หยกเขาจะทำร้ายตัวเองทำไม
จริงค่ะพี่มิว น้องสาวพี่คงจะรังเกียจหยก
โอ๊ยบีไม่ทนแล้วนะ นี่ ถึงการแสดงของเธอมันจะดีเลิศประเสริฐสีแค่ไหน แต่มันก็หนีความจริงไม่พ้นหรอกนะ
บีม พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
พี่ก็เอาไปดูเองก็แล้วกัน
เดี๋ยวพี่มานะบีม กินกันก่อนได้เลย
ค่ะ ทำอะไรอ่ะ
พี่มิวซื้อของแพงๆแบบนี้ให้เธอได้ยังไง ของพวกนี้มันควรเป็นของฉันสิ เพราะฉันเป็นแฟนพี่มิวนะ
เฮ้ย แฟนก็ส่วนแฟน น้องก็ส่วนน้องสิ นี่ เธอหัดแยกแยะบ้างนะ
ทำไม เป็นน้องแล้วไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าฉันได้แต่งงานกับพี่มิวเมื่อไหร่ ฉันจะให้พี่มิวไล่เธอไปอยู่ที่อื่นซะ พี่มิวนั่นมันไม่ใช่อย่างที่เห็นนะคะ มันภาพตัดต่อค่ะ
พ่อเธอหยก พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าหยกจะมีนิสัยแบบนี้
พี่มิวหยกขอโทษหยกก็แค่ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับแฟนของหยกนี่คะ พี่มิว
หยก พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ
พี่มิว ไม่นะหยกไม่เลิกหยกรักพี่มิวนะ
โอ๊ย จะออกไปดีๆ หรือจะให้ฉันสาดน้ำไล่ ฮะ
พี่มิว
จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย นี่พี่มิวคราวหน้าจะหาแฟนก็ดูให้มันดีๆหน่อยนะ
รู้แล้วนะ ขอบใจนะน้องรัก
อืม
ตาย นี่มันเด็กเหลือขอที่นอนอยู่ข้างถนนนี่โยกแม่ไม่อยู่แกปล่อยให้มันเข้ามาในร้านทำไม
พวกคุณเลิกมองน้องในแง่ร้ายเถอะค่ะ
เฮ้ย
พี่คะ พี่คะ หนูขอเงินหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะแป๊บนึงนะ นี่พี่มีเศษแค่นี้เอาไว้ซื้อขนมนะ
ขอบคุณค่ะ พี่คนสวย
ห้ามกิน นี่มันของของลูกค้าฉันนะเยเด็กขอทาน ไป ออกไปไกลๆเลยนะ ใครให้แกเข้ามาในร้านฉันเนี่ย ไปสิ
หนูขอโทษค่ะพี่ อย่าไล่หนูเลยนะคะ หนูหิว
หิวก็ไปกินที่อื่น ที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่สถานสงเคราะห์เด็กจรจัด ไป ออกไปสิ ออกไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ ใจเย็นๆสิคะคุณหยก นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ก็ยี่เด็กเหลือขอคนนี้สิคะหมวด มันจะมาขโมยก๋วยเตี๋ยวกิน มาแอบกินของเหลือๆของคนอื่น น่าเกลียดที่สุด
ทำไมหนูถึงทำแบบนี้ล่ะคะ
หนูหิวข้าวค่ะ หนูไม่ได้กินข้าวเลย
หิวเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหนู ดีไหม
ดีค่ะพี่
ไม่ได้นะคะหมวด หยกไม่สบายใจที่จะให้เด็กคนนี้นั่งอยู่ในร้านค่ะ
นะคะคุณหยก ถือว่าฉันขอ เห็นแก่ฉันเถอะ
ก็ได้ รอแป๊บ
เดี๋ยวเราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ค่ะ
นี่เลย
อ่ะ กินซะ อ้าวแม่ ไปโรงพยาบาลมา หมอว่าเป็นไงบ้างจ๊ะ
หมอบอกให้แม่เปลี่ยนยา เพราะตอนนี้ร่างกายแม่เป็นมากกว่าเดิมอีก เพราะแม่ไม่ได้นอน
เห็นไหมแม่ เป็นเพราะแม่ทำงานงกๆ เวลานอนก็แทบจะไม่มี ร่างกายโทรมลงหมดแล้วเนี่ย
เอานะโยก มันเป็นโรคของคนแก่ อย่าบ่นแม่ให้มากนักเลย
ก็มันน่าบ่นไหมล่ะแม่ แทนที่จะได้ปิดร้าน หนูก็จะได้พักด้วย กลัวเสียรายได้อยู่นั่นแหละ เฮ้ย แม่ใครเนี่ย ขี้งกจริงๆเลย
ตาย นี่มันเด็กเหลือขอที่นอนอยู่ข้างถนนนี่โยก แม่ไม่อยู่แกปล่อยให้มันเข้ามาในร้านทำไม นี่ยายเด็กบ้า แกออกไปจากร้านฉันเลยนะ
เออ ใจจุ่มคะใจเย็นๆค่ะน้องเขาแค่หิว
หิวเหวอะไร สภาพแบบนี้จะมาขโมยของในร้านฉันหรือเปล่า ระวังนะหยก เก็บของมีค่าให้ดี เดี๋ยวเด็กจรจัดมันจะเอาไปได้ เพราะพวกเนี้ยมันขึ้นชื่อว่าขี้ขโมยอยู่แล้ว
ค่ะแม่หยกลืมคิดไปเลยค่ะ นี่เธอ ออกไปเลยนะ เพราะฐานะเธอมันสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นหัวขโมย
หนูไม่ขโมยหรอกค่ะ หนูไม่ใช่โจร
นั่นสิคะ พวกคุณเลิกมองน้องในแง่ร้ายเถอะค่ะ ฉันว่าน้องเขาไม่มีพิษไม่มีภัยหรอก
ฉันว่ามีค่ะผู้หมวด เห็นหน้าใสๆทำเป็นขบวนการใช่ไหม ตอบมา ตอบมาสิ ตอบมา
แม่พอกันจ้าพอก่อน นั่งก่อน
ออกไป
แม่ ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะพาหนูไปส่งที่สถานสงเคราะห์นะ
ไม่ไป หนูไม่ไปได้ไหมคะพี่ นะคะ หนูขอร้องนะคะ
พี่จำเป็นต้องไปแจ้งเขาไว้ก่อน เพราะมันเป็นความปลอดภัยของหนูด้วย พี่สัญญา พี่จะรีบกลับมานะ
พี่คะ บนโลกนี้คนจนไม่มีสิทธิ์เท่ากับคนรวยหรอคะ ทำไมพวกเขาถึงรังเกียจหนู
ไม่หรอกจ้ะหนู หนูฟังพี่นะ หินโดนน้ำเซาะ หินยังกร่อน เหล็กโดนไฟหลอม เหล็กยังละลาย แต่ความดีไม่มีวันละลายหายไปจากโลกนี้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าหนูจะเป็นยังไง หนูจงเป็นคนดีและทำแต่ความดีนะ
ค่ะพี่ตำรวจ
หนูจำไว้นะ ถึงเราไม่มี เราก็ไม่ควรไปขโมยของของใคร เพราะคนที่เราขโมยมาเขาอาจจะเดือดร้อน
ค่ะพี่หนูจะไม่ขโมยของของใครเด็ดขาด
ไหนตะเบ๊ก่อน เออ น่ารักมาก
ได้จ้า เล็กน้ำตก2บะหมี่โฟ1ได้จ้า เดี๋ยวหยกทำไว้ให้ จ้า เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะยายเด็กเหลือขอ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ขโมยเข้าร้านฉันค่ะ
ป้าน้ำมาแล้วค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ
ขอบใจลูก
ไม่จริงหรอกค่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก น้องเขาจะขโมยทำไม
ก็ฉันเห็นอยู่ว่าเด็กเหลือขอนั้นมันหยิบน้ำร้านของฉันไปนะหมวด
คุณหยกคะ ถึงคุณหยกจะมองว่าน้องเขาเป็นเด็กเหลือขอ แต่ฉันว่าน้องเขามีจิตใจที่งดงามนะคะ
ตำรวจยังเข้าข้างโจรแล้วแบบนี้สังคมจะอยู่ได้ยังไง นั่นไงคะหัวขโมย โห ขโมยน้ำที่ร้านฉันยังไม่พอ ยังขโมยขนมแม่ฉันอีกเหรอ จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ มานี่เลยนะหัวขโมย
หนูไม่ได้ขโมยนะ
คุณเฮ้ยทำอะไรเด็กเนี่ย ใจเย็นๆสิคะ อย่าทำรุนแรงกับเด็ก
ทำไมจะทำไม่ได้ ก็มันขโมยจริงๆนี่ หลักฐานก็เห็นคาตา
ถึงยังไงก็แล้วแต่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายใครก็ได้นะคะ
หนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะ
โกหก ถ้าเธอไม่ได้ขโมย แล้วใครให้ขนมเธอมากิน
แม่เอง
แม่
แม่เป็นคนให้ขนมเด็กคนนี้กินเอง ป้าขอบใจหนูนะลูกที่ช่วยเหลือป้า ถ้าป้าไม่ได้หนู ป้าคงแย่ไปแล้ว แล้วป้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่พูดจาไม่ดีใส่หนู หาว่าหนูเป็นเด็กไม่ดี
พี่ก็ต้องขอโทษด้วยที่พี่ปากร้ายแบบนั้น อย่าโกรธพี่เลยนะ
หนูไม่โกรธพี่กับคุณป้าหรอกค่ะ
ผู้หมวดคะ ฉันจะขอรับเด็กคนนี้ไว้เป็นลูกบุญธรรมค่ะ
จริงเหรอคะเจ๊จุ๋ม
จริงค่ะ เด็กคนนี้เป็นคนที่มีพื้นฐานนิสัยดี ฉันเลยอยากให้เขามีชีวิตที่ดี ป้าจะส่งหนูเรียน หนูอยากเรียนหนังสือไหม
อยากเรียนค่ะป้า
โอเค
นี่น้องพา หนูอยากไปกินพิซซ่าหรือไก่ทอดไหม เดี๋ยวพี่หยกพาไปกิน
ไม่อยากไปค่ะ หนูอยากกินแค่ก๋วยเตี๋ยวของป้ากับพี่โยเพราะมันอร่อยดี
แหมคำพูดคำจานี่น่ารักจริงๆเลยโยกน้องน่ารักไหมลูก
น่ารักค่ะแม่ น่ารักเหมือนพี่สาวเลย
ขอบคุณค่ะ
จ้า ไหนเรียกแม่สิลูก
ขอบคุณค่ะแม่